ส่วนที่สุราษฎร์ธานีนะคะวันนี้ก็มีครอบครัวของน้องโฟนมาร่วมพิธีฌาปนกิจแล้วนะคะแต่ว่าทางครอบครัวแถลงการขอความเป็นธรรมในคดีนี้ค่ะ นี่เป็นบรรยากาศที่ศาลาการเปรียญวัดบางรักในอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดพิธีฌาปนกิจศพนางสาวกรกฎ หิรัญหรือน้องโฟนอายุ 31 ปีน้องโฟนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถเก๋งสปอร์ต BMW ขับพุ่งชนกับรถเก๋งซูซูกิสวิฟท์ ทำให้น้องโฟนซึ่งเป็นคนขับกับน้องอุ้ยอายุ 29 เพื่อนอีกคนหนึ่งเสียชีวิตที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ในงานมีนายภูวดลพ่อของน้องโฟนเดินนำหน้าศพพร้อมถือธูปและนางนิตยาผู้เป็นแม่ถือภาพแนบอกเดินนำหน้าหีบศพมีพระสงฆ์เดินนำขึ้นเมรุทางกู้ภัยกับญาติๆก็ช่วยกันแบกโลงน้องโฟนขึ้นไปยังเมรุส่วนนางนิตยาคุณแม่ไม่สามารถเดินขึ้นไปได้นะคะก็บอกแต่เพียงว่าขอให้ลูกสาวคนดีของแม่ไปสู่สวงสวรรค์ ส่วนนายภูวดลขอทำหน้าที่ส่งร่างลูกสาวเข้าเตาเผาก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่จะปิดประตูเมรุเพื่อจุดไฟค่ะจากนั้นคุณพ่อคุณแม่กับญาติๆร่วมกันออกแถลงการบอกว่าทุกคนในครอบครัวสูญเสียดวงใจอันเป็นที่รักขณะที่ฝ่ายญาติคู่กรณีส่งแต่พวงหรีดมาแสดงความเสียใจพร้อมขอความยุติธรรมจากฝ่ายคู่กรณี ส่วนตุ๊กตากระต่ายที่มีความผูกพันกับลูกสาวล่าสุดบอกว่าเจอแล้วนะคะก็จะเอาไปเผาให้กับลูกสาวในวันที่ 5 กรกฎาคมนี้ซึ่งตรงกับวันเกิดของน้องค่ะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ